สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะ เจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศค่ะ ก่อนที่จะไป เจาะลึกตลาดหุ้นไทยนะคะ พร้อมมุมมองและก็การปรับพอร์ตการหาหุ้นนะคะ ในช่วงของฤดูของการทยอยประกาศผลประกอบการนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะ มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่อยู่ที่โคราชนะคะ และบริเวณใกล้เคียงโคราชนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ กับงานสัมมนาดีๆของ TNN ค่ะ ที่จะมีการ โรดโชว์นะคะในช่วงวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ชาวโคราชและท่านที่ใกล้เคียงโคราชนะคะ ไปเจอกันค่ะ คุณผู้ชมคะในวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะคะ ที่เดอะมอลล์โคราชนะคะ ซึ่งงานจะจัดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ จะมีวงเสวนา 3 วงด้วยกันค่ะสำหรับวงแรกนะคะ เป็นกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่นะคะ ได้รับเกียรติจากทางด้านของผู้บริหารของเครือ CP Land จำกัดมหาชน และทางด้านของบริษัทเจ้าสัวนะคะ ก็เป็นบริษัทมหาชนเช่นเดียวกันค่ะสำหรับ section ที่ 2 นะคะ เป็นเรื่องของการลงทุนในตลาดทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำแล้วก็ตลาดหุ้นต่างประเทศค่ะ พบกับสูตรมั่งคั่งพลิกชีวิตด้วยทองคำและหุ้นต่างประเทศ กับคุณแมนอัครพงษ์กวงธนชัยหรือ Stockman Day นะคะ ที่จะมา เผยแพร่นะคะเรื่องของการลงทุนในตลาดทองคำทำอย่างไรให้มั่งคั่งค่ะและคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตจากบลจ. Merchant Partner ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ section นี้จะเจาะไปที่สินทรัพย์ต่างประเทศเป็นหลักค่ะและวงสุดท้ายนะคะพบกับวงเสวนาตลาดหุ้นไทยเทรดสู้ทรัมป์พลิกเกมหุ้นฝ่าวิกฤตภาษีการค้านะคะก็พบกับพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์จาก CGS International นะคะคุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีและคุณวทันนะคะจิตสมนึกนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์พายนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านขาเรียนเชิญนะคะสแกน QR Code ได้เลยค่ะเพื่อทำการลงทะเบียนและเดี๋ยวเราไปเจอกันในวันที่1 สิงหาคมก็คือวันศุกร์หน้านะคะที่เดอะมอลล์โคราชชั้น 3 นะคะงานจะจัดขึ้นตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไปเรียนเชิญนะคะใครอยู่โคราชรีบลงทะเบียนกันด่วนๆค่ะเอาละค่ะมาเกาะติดบรรยากาศตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะคะสำหรับในช่วงวันศุกร์แบบนี้ติดตามได้ในช่วง Wealth Recap ค่ะ ที่ผ่านมาดัชนีหุ้นไทยนะคะย่อตัวไปปิดตลาดในแดนลบค่ะโดยเป็นการปรับตัวติดลบลงไปนะคะ 1.74 จุดนะคะไปปิดที่ระดับ 1,210 จุดค่ะด้วยวอลุ่มการซื้อขาย 20,000 ล้านบาทส่วน MAI ปรับตัวบวกขึ้นมา 0.04 จุดนะคะปิดที่250 จุดนะคะ ยืนที่ 250 นะคะด้วยวอลุ่มการซื้อขาย 220 ล้านบาท5อันดับหลักทรัพย์นะคะเช้านี้ค่ะ มาดูกันค่ะ AOT บวกมา 2.50 บาทนะคะปิดไปที่ 41.50 บาทปตท.ไม่เปลี่ยนแปลงที่ 32 บาทเดลต้าย่อเล็กน้อยค่ะ50 ตังค์นะคะปิดไป140 บาท Advance ไม่เปลี่ยนแปลงที่294 บาทและก็กราฟย่อ 25 สตางค์ปิดที่ 46 บาทนะคะ ร่วมปรับพอร์ตเฟ้นหาหุ้นงบสวยนะคะแล้วก็หาหุ้นที่มีโอกาสจะจ่ายปันผลโดดเด่นนะคะในช่วงครึ่งปีหลังแบบนี้นะคะติดตามพูดคุยกับทางด้านของนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศในช่วง Wealth Talk ค่ะ ร่วมพูดคุยกันกับคุณอ้วนนะคะคุณณัฐพลคำถาเครือนะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยค่ะคุณอ้วนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะช่วงฤดูของการทยอยประกาศงบนะคะเราจะเฟ้นหาหุ้นที่ยัง laggard ได้ไหมคะแล้วก็คาดหวังทั้งในแง่ของ1งบสวยนะคะอีกประเภทหนึ่งก็คืออาจจะเป็นหุ้นปันผลที่พอจะถือได้ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ
ครับก็ หุ้นงบสวยเนี่ยผมว่าไตรมาสสองอาจจะคาดหวังได้ไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบ
ค่ะ
low season ด้วยแต่ว่าข้อดีก็คือเราเห็นผลประกอบการของกลุ่มธนาคารออกมาแล้วถือว่า เบาใจได้นะครับแล้วก็กลับมาเหมือนกับว่าทำให้เรามีความหวัง เชิงบวกได้อีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยงบออกมาส่วนใหญ่ก็ถือว่าใกล้เคียงคาดนะครับหรือว่าอาจจะดีกว่าคาดนิดหนึ่งด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่คาดหวังเรื่องของปันผลได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ในตัวของ สไลด์สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นว่า
ค่ะได้ค่ะ
จะมีงบตัวไหนออกบ้างนะครับก็ถ้าเกิดว่าดูในแง่ของสัปดาห์หน้าเนี่ยเอาอย่างวันนี้ก่อนนะครับวันนี้เนี่ยจะมี Del Sector ออกมาก็คือ Delta
ค่ะ
กับปตท.สผ.ที่เป็นตัวหลักนะครับส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมี SCG Packaging นะครับมี Global มี Home Pro นะฮะ มีปูนใหญ่มี ITC นะครับถามว่า ผลประกอบการที่เราเปิดเผยอยู่เนี่ยจะเก็งอะไรดีนะครับดูทรงแบบนี้เนี่ยในช่วงวันนี้กับสัปดาห์หน้าก็คงจะเก็งได้แค่ปูนใหญ่นะครับแต่ว่าปูนใหญ่เองเนี่ย ราคาหุ้นก็ไต่ระดับขึ้นมาต้องบอกว่า พอสมควรแล้วนะครับตั้งแต่นักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์ว่าผลประกอบการไตรมาส 2เนี่ยออกมาไม่น่าจะแย่มากนักนะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยไต่ระดับขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะเก็งล่วงหน้าเลยเนี่ยผมยังไม่เจอนะว่ามีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจนะครับอย่าง Global Home Pro เนี่ยเราอยากให้รองบไตรมาส 2 ออกแล้วก็ค่อยไปกลับเข้าไปลงทุนมากกว่านะครับส่วนปูนใหญ่เดลต้าที่ขึ้นมาดักงบแล้วเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังแรง Sell on Fact นะครับก็คือขายเมื่อมีการประกาศงบออกมาแม้ว่างบอาจจะออกมาดีก็ตามนะครับถ้าเกิดมองข้ามไปนะสัปดาห์หน้าเราก็เทรด4วันด้วยเพราะว่าวันจันทร์เราหยุดเนี่ยนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ถ้าให้เลือกนะครับจะมี True นะครับ True ที่งบไตรมาส 2เนี่ยก็คือเป็นกำไรแบบเนื้อแท้ละนะครับไม่ คิดว่าไม่น่าจะมีรายการแบบ รายการพิเศษเยอะแล้วนะครับ ตัวของ GPSC นะครับที่งบจะดี นะฮะAdvance นะครับในวันที่ 6 ที่งบจะดีนะครับวันที่ 7 เนี่ย CP Axtra นะงบดีนะครับ วันที่ 8 ก็จะเป็นตัวของ Gulf นะครับที่งบดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เมเจอร์เนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าหนักนะเข้าเยอะนะครับแล้วก็ไตรมาส
ค่ะ
3เนี่ยชัดเจนว่าจะดีมากนะเลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยเริ่มแข็งกลับขึ้นมาเหมือนกัน นะครับนอกนั้นก็ไม่น่าเก็งอะไรเท่าไหร่นะครับอันนี้เอาภาพแค่ช่วงสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็
สัปดาห์นะ ค่ะ
สัปดาห์ที่เป็นแบบ วันที่4ถึง8สิงหาที่งบจะเริ่มออกมาเยอะขึ้นเอาประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนหุ้นปันผลเนี่ยผมว่า
ค่ะ
เราเห็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยช่วงนี้นะครับถามว่าเขาอยากได้อะไรนะผมก็คิดว่าเขาน่าจะอยากได้ในตัวของปันผลนี่แหละนะครับเพราะว่ากลุ่มธนาคารเนี่ย ผมยกตัวอย่างนะครับอย่าง SCB เนี่ยประกาศว่า ครึ่งปีแรกปันผลเนี่ยนะครับปกติจะจ่ายอยู่ประมาณสัก สมมุติตัวเลข8บาทนะครับอย่างปีที่แล้วจ่าย8บาทครึ่งปีแรกเนี่ยจ่าย2บาทครึ่งปีหลังจ่าย6บาท นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาจะทำให้เท่ากันนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราอิง8บาทเหมือนเดิมนะฮะครึ่งปีแรกก็4บาท4บาทก็เกือบ 4% ครึ่งปีหลังก็อีก4บาทอย่างเงี้ยนะครับเลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างแข็ง นะครับผมก็เลยคิดว่าเขาเข้ามาเอาปันผลกันแต่ว่าผมอยากให้มองตัวของ BBL นะครับ BBL เนี่ยปันผลครึ่งปีแรกคงจะอยู่ประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆ แต่ทำไมเราชอบนะครับก็คือ BBL เนี่ย ถือหุ้นในตัวของการบินไทยด้วยนะครับ สัดส่วนเนี่ยอยู่ประมาณสัก 8% นะฮะต้นทุนเนี่ยอยู่ที่2บาทกว่าเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าการบินไทยกลับเข้ามาเทรดวันที่4สิงหานะฮะแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยไต่ระดับขึ้นไปนะครับไปอยู่ในระดับประมาณแบบ 7-8 บาทนะเราเห็นตลาดคาดการณ์อยู่ในช่วง 8-10 บาทราวๆนั้นเนี่ยนะครับก็น่าจะทำให้หุ้น ที่เกี่ยวข้องกับการบินไทยเช่นตัวของ BBL ตอบรับเชิงบวกได้นะครับก็เป็นลักษณะของการ ซื้อดักนะฮะแต่ว่าไม่ได้เน้นเรื่องของปันผลแต่สมมติถ้าเกิดว่าไม่เป็นอย่างที่ผมคิดนะฮะหุ้นการบินไทยเข้ามาแล้วก็เทรดแบบ ไม่ได้สูงมากเนี่ยก็คิดว่า
ค่ะ
downside ก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่า BBL เนี่ยเป็นหุ้นที่ laggard เมื่อเทียบกับ KBank นะครับแล้วก็เมื่อเทียบกับ SCB จะเห็นว่า KBank และ SCB เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยอยู่ในโซนด้านบนแต่ BBL เนี่ยลงมาอยู่ในโซนด้านล่าง นะครับก็เลยมองว่า ปรับขึ้นยังไม่เยอะนะครับแล้วก็มีปันผล support อยู่ประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆก็เลยดู win loss ratio เนี่ยผมว่า น่าสนใจนะสำหรับการเก็งกำไรในตัวของ BBL นะครับ หุ้นปันผลอื่นๆก็อาจจะมี ICHI นะครับที่ เราคาดว่ารอบนี้เนี่ยจะมาจ่ายในช่วงครึ่งปีนะครับปกติเขาจะจ่ายแบบ งบ9เดือนออกก่อนก็คือไตรมาส3แล้วก็ปันผลออกมานะครับแต่เนี้ยคือครึ่งปีแล้วก็น่าจะได้ประมาณสัก 5% เลยนะครับคือ 4% กว่าๆนะก็เลยคิดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ปันผลเยอะดู น่าสนใจนะครับแล้วก็มีตัวบ้านปูพาวเวอร์นะครับบ้านปูพาวเวอร์เนี่ยก็ จ่ายปันผลปีละ2ครั้งนะครับ ครึ่งปีเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 3-4% นะเพราะว่าทั้งปีเนี่ยให้ปันผล 8% นะครับอันนี้ก็ ลองนึกภาพดูว่าตัวไหนที่ปันผลดีนะครับแล้วก็ผลประกอบการไตรมาส2เนี่ย มาทรงตัวได้หรือว่าไม่แย่จนเกินไปนะครับ
ค่ะ ในแง่ของภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะในช่วงไตรมาสที่3นี้นะคะมีอะไรที่เป็นมุมมองเปลี่ยนแปลงไปไหมคะทั้งเรื่องของสงครามภาษีนะคะที่อาจจะตัวเลขดีขึ้นนะคะรวมไปถึงเรื่องของความขัดแย้งนะคะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจะกระทบกับเซนติเมนต์ตลาดไหมคะ
ผมว่าเรื่องภาษีเนี่ยรับในตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือมีความคาดหวังเชิงบวกว่าอาจจะได้ภาษีในระดับที่ใกล้เคียงกับภูมิภาคคือประมาณ
ค่ะ
20% บวกลบนะครับแต่สิ่งที่เป็นเงื่อนไขใหม่นะตอนนี้แล้วทำให้ SET Index เนี่ยชะลอการปรับขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของการกระทบกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับคราวนี้เนี่ยเราไปดูสถิติเหมือนกันในปี 54 นะครับบริเวณเขาพระวิหารเนี่ยผมว่า เราผมขออนุญาตแชร์ในตัวของ
ค่ะ
สไลด์สักนิดเดียวนะครับเพื่อให้นักลงทุนเห็นภาพว่า เราต้องมองอะไรหลังจากนี้นะครับในแง่ของ ประเด็นที่เกิดขึ้นเทียบกับอดีตนะครับคือถ้าเกิดเรามองภาพอดีตเนี่ยตอนเขาพระวิหารเนี่ยก็กระทบในพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับคือ ศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับก็จะเป็นแบบ แล้วมีบุรีรัมย์ด้วยนะครับก็จะเป็นทางโซนตรงนี้นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอำนาจเจริญแถวๆนี้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะ ไม่ได้มีประเด็น นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสถานการณ์เนี่ย จำกัดอยู่แค่นี้ นะครับก็จะคล้ายๆกับกรณีเขาพระวิหารเนี่ยเราจะเทียบเคียงได้ว่า ตอนนั้นเนี่ย เกิดขึ้นในเดือนกุมภาก่อนปี 54 นะครับแล้วก็มารุนแรงเนี่ยในเดือนเมษา เราก็ไปเช็คดูครับเดือนกุมภาเนี่ย SET Index ปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.5% MSCI Asia ex Japan เนี่ยขึ้นแค่ 0.6% แปลว่า เรา outperform ถ้าสถานการณ์นี้เนี่ยมีผลกระทบกับบรรยากาศการลงทุนจริงเนี่ยหุ้นไทยไม่ควร outperform นะครับแต่ปรากฏว่า outperform ได้แปลว่านักลงทุนมองผลกระทบเป็นเพียงระยะสั้นนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นใน ระบบป้องกันประเทศของไทยนะครับก็คือกองทัพแถวหน้านะว่าจะสามารถจัดการสถานการณ์ได้ในเวลาอันสั้นนะครับเลยทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยตอนนั้นก็ลบอยู่ประมาณวัน2วันนะครับแล้วกลับมา outperform ได้ตอนเดือนเมษายนนี่ปะทะกันหนักเหมือนกันนะครับใกล้เคียงกับตอนนี้เนี่ยก็ SET Index บวก 4.4% นะครับ MSCI Asia ex Japan เนี่ยบวกแค่ 2.7% เราก็ outperform อีก นะครับผมก็เลยคิดว่าให้ดูตัวของพื้นที่เป็นหลักนะถ้าเกิดว่าพื้นที่เนี่ย ยังเป็นกลุ่มเดิม นะครับก็คิดว่าผลกระทบเนี่ยอาจจะไม่น่าจะเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการขยายพื้นที่ไปอันนี้จะใช้สถิติไม่ได้ละอาจจะต้องระมัดระวังละนะครับว่าผลกระทบเนี่ยมันอาจจะ มากกว่าที่เราประเมินกันไว้ในแง่ของบรรยากาศการลงทุนนะครับส่วนในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ย เรื่องของตัวเลขการค้าผมว่าทุกคนทราบดีนะว่า กัมพูชาเนี่ยพึ่งพาไทยเป็นส่วนใหญ่นะครับเราพึ่งพาวัตถุดิบจากกัมพูชาน้อยมากนะครับมูลค่าการค้าระหว่างกันเนี่ยอยู่ไม่ถึง 3% ผมก็เลยคิดว่าที่ผ่านมาเรามีการ ปิด ช่วงเวลาของชายแดนนะครับมันก็ทำให้การค้าเนี่ยทรุดอยู่แล้วนะครับก็เลยคิดว่าเอาเฉพาะเรื่องปัจจัยพื้นฐานเรื่องการค้าเนี่ยผมมองว่าคงไม่ได้กระเทือนมากกับไอ้ตัวเลข 3% ต่อให้ มีการปะทะกันแล้วทำให้การเปิดชายแดนเนี่ยต้องล่าช้าไปผมคิดว่ามันอยู่ในระดับที่นักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์ได้อยู่แล้วและอยากให้เห็นตัวเลขว่า บลูมเบิร์กเนี่ยทำกำไรบริษัทจดทะเบียนไว้89บาทต่อหุ้นนะครับ
ค่ะ
นักวิเคราะห์ไทยเนี่ย IAA ทำอยู่85บาทต่อหุ้นแปลว่าเรารองรับความเสี่ยงตัวนี้ไว้หมดแล้วนะครับก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เยอะนะครับแต่สิ่งที่ต้องติดตามก็คือ ขยายพื้นที่ไหมนะครับ ถ้าเกิดขยายพื้นที่เป็นลบนะแต่ถ้าเกิดว่ามีการเข้าสู่โต๊ะเจรจากันสักนิดนึงเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็น sentiment เชิงบวกให้ดึงกลับขึ้นมาได้เพราะเมื่อวานเนี่ยเราลงไปเพราะเรื่องนี้ประมาณ 6-7 จุดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตัวของ iShares MSCI Thailand เมื่อคืนเนี่ยก็ลงไปประมาณสัก 1.5% ก็ถือว่าลงนำไปประมาณสัก 1% เลยทำให้วันนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงในแง่ของการลงทุนนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดมีการเจรจากันได้เนี่ยนะฮะชะลอการปะทะชั่วคราวเนี่ยผมว่าอาจจะเห็นการดึงกลับมา 6-7 จุดอย่างน้อยเนี่ยที่ลงไปเมื่อวานนี้เนี่ยดึงกลับมาได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันจันทร์เราหยุดด้วยนะครับก็เลยคิดว่าวันนี้อาจจะเป็นลักษณะทรงๆมากกว่าเพื่อรอดูพัฒนาการที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต้องเอาใจช่วยกันนะครับก็คือ นอกจากติดตามข่าวสารแล้วเนี่ยผมคิดว่าต้องส่งกำลังใจนะครับให้กับ พี่ๆทหารด่านหน้านะครับแล้วก็ประชาชนที่ได้รับผลกระทบในบริเวณตรงนั้นด้วยนะ
ค่ะ แสดงว่าเบื้องต้นถ้าสมมติว่าไม่ลุกลามบานปลายก็ถือว่าไม่กระทบตลาดหุ้นไทยนะคะ
ใช่ครับเราประเมินว่าไม่ได้กระทบอย่างมีนัยสำคัญครับเพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับแล้วก็ เราพึ่งพา ต้องบอกว่าพึ่งพาในแง่ของสังคมและเศรษฐกิจกับ ทางกัมพูชาเนี่ยน้อยมากนะครับก็เลยคิดว่าไม่ได้มีนัยยะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของทางสังคมนะครับแล้วก็เรื่องของ sentiment ซะมากกว่า
ค่ะ ในช่วงผ่านครึ่งปีแรกนี้นะคะ ทางหยวนต้ามีการประเมินกำไรของตลาดใหม่ไหมคะ แล้วก็ขออนุญาตอัปเดตเป้าดัชนีนิดนึงนะคะ
ครับเรายังทำไว้ที่ EPS เนี่ยอยู่ที่ 85 บาทต่อหุ้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหา
ค่ะ
ตัวของสไลด์เพื่อฉายภาพให้นักลงทุนดูนิดนึงนะครับแล้วก็เป้าดัชนีเนี่ยเราทำไว้ 1275 นะครับก็ สักครู่นะครับ ว่าเราใช้ assumption อะไรบ้างแต่ผมคิดว่า เราอิงตัวเลขนี้มาตั้งแต่ช่วงประมาณสักที่คุณทรัมป์ประกาศภาษีครับเดือนเมษายนนะฮะเราก็ใช้ตัวเลขนี้มาตลอดแล้วเราก็คิดว่า มันน่าจะใกล้เคียงกับสิ่งที่เราคิดนะภาษีตัว base case ที่ 20% ตรงนี้ครับ85 บาทต่อหุ้นนะกำไรบริษัทจดทะเบียนแล้วก็เป้าดัชนี 1275 ผมว่าน่าจะอยู่ใน assumption นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย SET Index พอขึ้นมาแถวประมาณ 1,200 เนี่ย upside มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับการลงทุนเนี่ยไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
หว่านแหได้แล้วนะครับก็ต้องเป็นแบบทำ sector rotation แล้วก็ stock selection มากขึ้น นะครับก็คือเป็นลักษณะของการขายหมุนการ trading มากกว่านะครับในแง่ของกลยุทธ์ การลงทุนช่วงนี้ไม่ใช่เป็นลักษณะของการสะสมเพื่อลงทุนระยะยาวเพราะว่า เป้าดัชนีเนี่ยปีนี้1275 ปีหน้าผมก็คิดว่าก็คงอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ 1,350 บวกลบแถวๆนั้น upside ก็ไม่ได้เยอะสำหรับการซื้อลงทุนระยะยาวนะครับก็ เน้น trading ไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ส่วนสินทรัพย์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ทางหยวนต้าแนะนำให้นักลงทุนจัดพอร์ตยังไงบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ รวมถึงอย่างเช่นทองคำเองนะคะ
ตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นต่างประเทศที่เราแนะนำเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น DR ในฮ่องกงนะครับเพราะว่าฮ่องกงเนี่ยผลประกอบการเริ่มออกมาใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวเกี่ยวกับ tech นะครับหรือว่าพวก consumer product เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับเราแนะนำให้ดูในตัวของพวกTencent 19นะครับ Haier นะครับ Haier 19นะครับแล้วก็BYD Com 80เนี่ยก็โอเคนะครับแม้ว่าราคาหุ้นจะอยู่ในโซนที่สูงแล้วแต่ก็คิดว่าผลประกอบการเนี่ยค่อนข้างเด่นนะครับจากการที่ไป ได้ตลาดพวกรถยนต์ EV ในต่างประเทศแล้วก็เพิ่ม market share ไปเรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้ผลประกอบการเนี่ยไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับส่วนตลาดอื่นๆที่ขึ้นมาเยอะนะครับเช่นเวียดนามเกาหลีเนี่ยถ้าเกิดใครมี
ค่ะ
กองทุนนะหรือว่าเทรด DR ที่อิงกับเวียดนามอย่างเงี้ยผมแนะนำ take profit ไปก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่อยากกลับมาที่ตลาดหุ้นไทยก็ไปที่ฮ่องกงนะครับ ทองคำ ทองคำเรามองว่าน่าจะเป็นลักษณะ sideway นะครับแกว่ง sideway พักตัวนะตอนนี้ก็ยังมองว่าเป็นพักตัวเพื่อจะไต่ระดับกลับขึ้นใหม่ๆนะครับแต่ต้องระวังนิดหนึ่งถ้าเกิดหลุด 3,300 อันนี้ต้องลดสถานะนะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงที่อาจจะลงมาแถวประมาณสัก 3,100 บวกลบตรงนั้นได้นะครับ
ค่ะได้ค่ะสุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะในช่วงของความผันผวนกับปัจจัยที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นนะคะให้นักลงทุนตั้งรับในช่วงไตรมาส 3นี้ค่ะ
ครับผมว่า ถ้าเกิดรู้สึกว่าติดตามข่าวก็เครียดแล้วนะครับก็
ค่ะ
อาจจะลดน้ำหนักลงมานะครับเพื่อไม่ให้การลงทุนเนี่ยไปทำให้เกิดความเครียดเนี่ยซ้ำเติมขึ้นมาอีกนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงวันหยุดด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ายังอยากจะลงทุนต่อไม่ได้เครียดนะครับแล้วก็ให้น้ำหนักเรื่องของการเสพข้อมูลข่าวสารได้เนี่ยก็ ลองมองไปที่หุ้นที่คาดว่าผลประกอบการไตรมาส 2จะออกมาดีหรือว่าหุ้นปันผลนะครับที่เราคุยกันไปในช่วงกลางรายการเนี่ยผมว่า
ค่ะ
มันยังไงก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะเคลื่อนไหว outperform ได้ในช่วง earning season นี้นะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณมุมมองจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะกลยุทธ์การลงทุนนะคะในการจัดพอร์ตในช่วงต้นไตรมาสที่ 3 แบบนี้นะคะก็จะเลือกโฟกัสไปที่หุ้นที่คาดหวังเรื่องของการประกาศผลประกอบการดีเด่นนะคะรวมไปถึงหุ้นที่จ่ายเงินปันผลโดดเด่นนะคะเพื่อที่จะเลือกลงทุนจับจังหวะในช่วงนี้ค่ะส่วนภาพรวมของ Upside ของตัว Set Index นะคะจากการคาดการณ์ EPS ของตลาดจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะคะคำนวณออกมาแล้วเบ็ดเสร็จเป้าดัชนีจะอยู่ที่ 1,275 จุดมี upside จากบริเวณนี้ขึ้นไปประมาณไม่ถึง100จุดนะคะแต่ก็ถือว่ายังคงมี upside ค่ะจังหวะของตลาดหุ้นที่จะลงแรงพอรับข่าวสงครามการค้าคิดว่าน่าจะซึมซับกันไปหมดแล้วส่วนสถานการณ์นะคะความขัดแย้งในบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะเบื้องต้นทางหยวนต้าประเมินนะคะว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยรวมไปถึงบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยแต่อย่างใดนะคะยกเว้นเสียแต่ว่ามีสถานการณ์ที่บานปลายหรือยืดเยื้ออาจจะต้องมาประเมินกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนี่คือภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะแล้วเราจะหยุดยาวกันในช่วงวันจันทร์ที่กำลังจะมาถึงด้วยก็ต้องบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมค่ะตลาดหุ้นไทยจะกลับมาเปิดอีกครั้งในวันอังคารหน้าก็เดี๋ยวกลับมาเกาะติดการลงทุนกับ TNN Wealth ของเราได้กันอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารหน้านะคะอย่าลืมทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ธนวรรณ ปัณโชติและทีมงานสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online